ตอนนี้เนี่ยจะมีคนไม่เชื่อว่าคุณทักษิณป่วยจริงๆแต่ก็ยังมีคนเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยจริงๆอยู่แม้ว่าในความเป็นจริงเนี่ยจะไม่รู้จริงๆก็ตามแต่มันก็คือความเชื่อซึ่งคนที่เชื่อว่าคุณทักษิณป่วยจริงๆเนี่ยก็คือคุณโบณัฏฐาผมเนี่ยหามาตั้งนานแล้วว่าขอคนใดสักคนหนึ่งสิวะ
อืม อืม มายืนยันหน่อย
ที่กล้าหาญสุดๆไปเลยอ่ะที่จะมาบอกว่าฉันเชื่อว่าเขาป่วย
อืม เขาป่วยจริงๆ
เขาป่วยจริงๆคุณโบนี่คือกล้าหาญมากกล้าหาญสุดๆคือออกมาแบบคนเดียวเดียวๆก่อนเลยแล้วแบบป่วยจริงต้องถือว่าว้าว
ฉันเชื่ออย่างนั้น
เป็นวีรสตรี
ประเด็นเรามาดูประเด็นเรื่องความกล้าหาญกันบ้างนะครับคุณผู้ชมความกล้าหาญในประเด็นนี้เนี่ยก็คือว่าแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีคนไม่เชื่อว่าคุณทักษิณป่วยจริงๆซึ่งก็ดูเหมือนจะเยอะซะด้วยที่ไม่เชื่อว่าคุณทักษิณป่วยจริงๆแต่ก็ยังมีคนเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยจริงๆอยู่แม้ว่าในความเป็นจริงเนี่ยจะไม่รู้จริงๆก็ตามแต่มันก็คือความเชื่อซึ่งคนที่เชื่อว่าคุณทักษิณป่วยจริงๆเนี่ยก็คือคุณโบณัฏฐาเพราะคุณโบณัฏฐาเนี่ยโพสต์ไว้นะครับผมที่
อืม อืม อืม
X ของตัวเองโดยบอกว่าส่วนตัวเราเชื่อว่าคุณทักษิณมีปัญหาสุขภาพถึงขั้นต้องอยู่โรงพยาบาลจริงเพราะถ้าไม่เช่นนั้นการเลือกอยู่ในเรือนจำจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าด้วยอายุที่มากถึงเจ็ดสิบห้าปีความป่วยไข้เป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะภาวะความเครียดเพื่อนเราสามสิบกว่าบางคนก็มาแล้วทั้งความดันทั้งไต
อืม อืม
ถ้าไม่ป่วยคงไม่มีใครอยากอยู่ในห้องเดียวแบบเท้าไม่ได้สัมผัสพื้นดินพื้นหญ้าเป็นร้อยวันไม่ป่วยนี่ไม่มีใครอยากอยู่สัมผัสหรอกเขาถ้ามีช้อยได้เขาคงเลือกคุกกันทั้งนั้นแหละประมาณนั้นนะฮะผมเนี่ยหามาตั้งนานแล้วว่าขอคนใดสักคนหนึ่งสิวะ
ผม ครับ มายืนยันหน่อย
ที่กล้าหาญสุดๆไปเลยอ่ะ
อืม
ที่จะมาบอกว่าฉันเชื่อว่าเขาป่วย
เขาป่วยจริงๆ
เขาป่วยจริงๆฉันมีความเชื่อว่าลึกสุดใจว่าเขาคือคนที่ป่วยจริงๆ
ฉันเชื่ออย่างนั้น อืม
เพราะที่ผ่านมาเวลามีการตั้งคำถามในประเด็นเรื่องอภิสิทธิ์ที่เกิดขึ้นในประเด็นนี้หรือ privilege ที่เกิดขึ้นในประเด็นนี้กับคุณทักษิณเนี่ยล้วนแล้วแต่ออกมาตอบกันว่าอยากให้คุณทักษิณติดคุกใช่ไหมเคยเรียกร้องความยุติธรรมให้คุณทักษิณมาบ้างแล้วหรือยัง
อืม
ติดแค่วันเดียวก็ถือว่าเกินพอแล้วในความเป็นจริง
เออ
แต่ไม่มีใครบอกเลยว่าทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น privilege ของคุณทักษิณหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับการดิวมาตั้งแต่แรกหรือเปล่าหรือหนำซ้ำคุณทักษิณถามจริงๆป่วยจริงเหรอคุณโบนี่คือกล้าหาญมากกล้าหาญสุดๆคือออกมาแบบคนเดียวเดียวๆก่อนเลยแล้วแบบป่วยจริงต้องถือว่าว้าว
เป็นวีรสตรี
คือนี่คิดเลยนะว่าทีมสื่อสารพรรคเพื่อไทยนี่ควรแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาการสื่อสารพรรคเลยนะครับหรืออย่างน้อยคุณเศรษฐาจะรีทวีตใครอ่ะนี่คุณรีทวีตท่านนี้นะฮะ
คนอื่นพยายามแล้วแต่ว่าพอพยายามเสร็จเรียบร้อยเนี่ยประชาชนโดยมากเขาดูออกว่าเอ้ามันเลี่ยงคำถามนี่หว่า
เออ
ไอ้คำถามที่มันเฉพาะเจาะจงจริงๆอ่ะ
คุณโบเนี่ยตอบตรงสุดแล้ว
คุณโบเนี่ยตอบตรงสุดแล้ว
ถามว่าเชื่อว่าว่าว่าคุณทักษิณป่วยคุณโบตอบตรงเลยว่าเชื่อแล้วก็มีเหตุผลจากมุมมองคุณโบเนี่ยรองรับด้วย
เชื่อ เชื่อ แต่คุณจะเชื่อเหตุผลของคุณโบหรือไม่เชื่อเหตุผลคุณโบเนี่ยอัอันนี้แล้วแต่
อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่
เพราะว่าถ้าถามผมผมก็บอกว่าผมไม่เชื่อ
ผมก็ไม่เชื่ออืม
และอีกหลาย ๆ คนผมก็มีความรู้สึกว่าเป็นไปได้สูงว่าจะไม่เชื่อ
อืม
แต่ว่าถ้าเอาความเชื่อของคุณโบอ่ะคุณโบเชื่อว่าคุณทักษิณน่ะป่วยจริง
ใช่แล้วคุณโบคิดว่าถ้าคุณทักษิณไม่ป่วยอ่ะคุณทักษิณเลือกไปอยู่เรือนจำอยู่แล้วเพราะเรือนจำยังดีกว่าอยู่โรงพยาบาลอีก
เออจะมาอยู่โรงพยาบาลทำไมที่เท้าไม่ได้เหยียบดินน่ะ
เออ ใช่ ไม่ได้เหยียบผืนหญ้า
ไม่ได้ผืนหญ้า
เออ